ว่ากันด้วย ซี พี ยู ตระกูล Ryzen ของแบรนด์ เอ เอ็ม ดี แล้วเนี่ยครับ คนส่วนใหญ่นะฮะ น่าจะคุ้นชินกับ Ryzen สาม ห้า เจ็ด เก้า มากกว่านะครับ เพราะว่า ซี พี ยู พวกนี้มันเป็นตระกูลของ Mainstream หรือว่าสามัญชนคนทั่วไปนั่นเองนะครับ แปลว่าใครล่ะเกมเมอร์คนที่ทำงานไม่ได้หนักอะไรมากมายนะครับ แต่ เอ เอ็ม ดี เองเนี่ยครับเขาก็ยังมีโปรเซสเซอร์ตระกูล Ryzen สำหรับคนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ก็คือ Ryzen Threadripper นะครับ ไอ้พวก Threadripper เนี่ยมันจะมีจำนวน core ที่เยอะนะครับ แต่ว่า clock speed มันอาจจะต่ำลงมานะครับ นั่นแปลว่าจะเหมาะสำหรับคนใช้งานประเภท workstation ตัดต่อวิดีโอ หรือว่างานอะไรก็ตามอะครับที่ต้องการจำนวน core ที่เยอะ แต่ว่าไม่ได้เน้น clock speed ที่เหมือนกับ สามห้าเจ็ดเก้า ทั่วๆไปนะครับ ล่าสุดนี้นะครับเราได้เห็นผู้ใช้งานที่ชื่อว่า Scatter Bencher นะครับซึ่งเป็นยูทูบเบอร์และนัก Overclock ระดับมหาโหดนะครับคนนี้เขามีประสบการณ์ในการ Overclock หน่วยประมวลผล ซี พี ยู ทั้งหลายเป็นอย่างดีนะครับและก็ที่สำคัญนะครับเขามีเวลาว่างเป็นอย่างมากด้วยนะครับเพราะว่าการ Overclock เนี่ยบอกกันเลยนะครับเป็นกิจกรรมของคนที่มีเวลาว่างพอสมควรนะครับเพราะว่าในการดันประสิทธิภาพอะไรออกมาจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สามารถเอาไปใช้งานจริงได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจจะเอาไปขิง benchmark world record กันเฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่บอกไงว่าถ้าไม่ว่างก็คงไม่ทำนะครับคนที่เขาจะเน้นใช้งานจริงเขาก็ไม่ได้เน้นการ overclock ระดับโหดร้ายสักเท่าไหร่เพราะว่าถ้าโอมากๆมันก็จะไม่ค่อยเสถียรนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับคนนี้เขาก็ต้องการจะสร้างสถิติแล้วก็ต้องการดันประสิทธิภาพของ ซี พี ยู ให้ไปถึงขีดจำกัดนะครับล่าสุดนี้นะครับเขาได้เอา Ryzen Threadripper ตัว ห้าเก้าเก้าศูนย์ เอ็กซ์ นะครับไม่ใช่ ดับเบิลยู เอ็กซ์ นะ X เฉยๆนะครับหรือพูดง่ายๆเป็นตัว Non Pro นั่นเองนะครับตัวนี้ยังไม่เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับและเขามีจุดมุ่งหมายว่าจะทำให้ ซี พี ยู ตัวนี้เป็น Threadripper ที่ทรงพลังมากที่สุดนะครับรายละเอียดต่างๆนะครับของไอตัว X แล้วก็ ดับเบิลยู เอ็กซ์ เนี่ยที่แตกต่างเลยนะครับก็คือ ห้าเก้าเก้าศูนย์ เอ็กซ์ เนี่ยที่เขานำมา overclock เนี่ยมันจะสามารถใช้แพลตฟอร์ม Mainboard ที อาร์ เอ็กซ์ สี่สิบ ได้ด้วยนะครับแปลว่าอะไร แปลว่า Mainboard ที อาร์ เอ็กซ์ สี่สิบ เนี่ยมันรองรับการ overclock นะครับอย่างเช่นตัวที่เขาใช้เนี่ยก็คือ ASUS อาร์ โอ จี Zenith ทู Extreme นะครับแล้วก็ชุดน้ำเปิดแบบ Custom Water Cooling นั่นเองนะครับนาย Scatter Bencher นะครับก็ได้อธิบายถึงหลักการเพิ่มค่า clock ของ ซี พี ยู Threadripper ตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ฟีเจอร์ เอ เอ็ม ดี Precision Boost Overdrive การปรับ Curve Optimizer หรือว่าเป็นการ Overclock แบบ Manual หรือว่าปรับตั้งรายละเอียดต่างๆใน BIOS ด้วยตัวเองนะครับซึ่งก็แน่นอนว่าแต่ละวิธีเนี่ยมันก็มีข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกันไปนะครับคนทั่วไปอาจจะได้ใช้ Precision Boost Overdrive อะไรต่างๆมากกว่านะครับแต่ถ้าคุณต้องการจะดันไปในระดับที่มันสูงกว่าคนทั่วไปต้องการจะสร้างสถิติอะไรต่างๆนานาแล้วเนี่ยก็แน่นอนนะครับว่าการ Overclock แบบ Manual ปรับ Config ตัวเองคงจะเป็นทางเลือกเดียวนะครับสุดท้ายแล้วนะครับนายคนนี้ก็สามารถ Overclock Threadripper ห้าเก้าเก้าศูนย์ เอ็กซ์ ของเขาเนี่ยไปที่ความเร็ว สี่จุดแปดสอง กิกะเฮิรตซ์ ด้วยไฟเลี้ยง หนึ่งจุดสี่ห้า โวลต์ได้นะครับตัวเลขแบบนี้นะครับคนที่ดูรายการของเรานะครับคนที่ใช้ ซี พี ยู ทั่วไป สามห้าเจ็ดเก้า หรือ Intel Core ไอ สาม ไอ ห้า ไอ เจ็ด ไอ เก้า ก็ตามเนี่ยครับก็อาจจะคิดว่า สี่จุดแปดสอง นี่คือมันน้อยมากเลยนะ มันไม่ใช่ตัวเลขที่แบบว่าควรจะอยู่ในมาตรฐานปัจจุบันด้วยซ้ำนะ เพราะปัจจุบันเนี่ยคุณได้เห็น ห้า กิกะเฮิรตซ์เป็นเรื่องปกติแล้ว และ สี่จุดแปดสอง นี่คือคิดว่าเป็นสถิติอะไรแล้วเหรอ ก็อย่าลืมนะครับว่า ห้าเก้าเก้าศูนย์ เอ็กซ์ เนี่ยมันมี หกสิบสี่ core นะครับ และก็ถ้าจำนวนค่า clock speed แบบนี้วิ่งได้บน หกสิบสี่ core นะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าตกใจพอสมควรนะครับ น่าตกใจยังไงนะครับ อย่างแรกเรื่องประสิทธิภาพนะครับ เขาทดสอบ Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม ได้สูงถึงระดับ หนึ่งแสนหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด คะแนนนะครับ แสนคะแนนใน Cinebench นะครับ Benchmark ปกตินะคุณเห็นเลขหมื่นเนี่ยก็รู้แล้วนะว่า ซี พี ยู ตัวนั้นเนี่ยใช้งานได้ดีแล้วก็แรงพอสมควรนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยแสนคะแนนนะครับ เร็วกว่าคอมทั่วไปโดยเฉลี่ยแบบเกิน สิบ เท่าครับ ว่างั้นก็ได้นะครับ แต่ที่น่าตกใจอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือในการทดสอบตอน Benchmark เนี่ยเขาวัดไฟจาก ซี พี ยู Package หรือว่าแค่ตัว ซี พี ยู อย่างเดียวนะครับ มันกินไฟที่ หกร้อยเก้าสิบเอ็ด วัตต์นะครับ นี่คือ ซี พี ยู อย่างเดียวนะครับ ไม่ได้รวมการ์ดจอ ไม่ได้รวมอุปกรณ์อื่นๆเลย